สวัสดีผู้รักมังงะสำหรับคลิปช่องพากย์มังงะ ทางเราเป็นคนแปลและพากย์เองทั้งหมด ถ้าใครชอบยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ทำไมถึงอยู่ประตูหลังของโรงเรียนล่ะหวงหวงกับคนอื่นๆอยู่กันตรงกันข้ามเลยนะ จะเดินทางหากันมันก็ลำบากนะสิ
ฉันว่าสิ่งนี้มันดีสำหรับเรามากกว่านะ และนายยังอยู่ห่างกับเฉิงชี่ และก็หวงหัวอีกด้วย แต่นายจะอยู่ใกล้กับฉันแทน หรือว่านายไม่ชอบหรอ
ฮ่าฮ่าชอบสิชอบ
ชอบจริงหรือว่าโกหก
แน่นอนอยู่แล้วว่าฉันพูดแบบจริงจังผีหลอก
ฝ่าบาท นี่มัน หลังจากที่ฉันได้อ่านข้อความของชู่ชิงแล้ว ตอนนี้เขาต้องการที่จะเข้าดากาใช่ไหม แล้วก็ที่นั่นยังได้ถูกปิดผนึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะมีแค่เธอกับฉันเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้ ฝ่าบาท ตอนนี้ฉันเริ่มมีความคิดเห็นว่าทำไมหวังฉวนถึงต้องการฆ่าชู่ชิงด้วย ฉันอยากยืนยันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในอีกไม่กี่วันจะมีการล่าสัตว์ ฉันอยากให้เธอทำการเชิญชู่ชิงมาด้วย ค่ะ
ลานล่าสัตว์ของราชวงศ์ตอนนี้มันสมัยไหนกันแล้ว จะต้องมีการล่าสัตว์กันอีกเหรอ ฉันว่ามันค่อนข้างโบราณนะ
นี่แบบนั้นมันโบราณมากเกินไป ชู่ชิง ถึงแม้ว่านายจะเป็นคนที่แข็งแกร่งก็ตาม แต่ว่าแง่คิดของนายมันโบราณมากเกินไปหรือเปล่า
นั่นไงพูดจาอูดเบงอีกแล้ว
นำมาได้เลย
นี่มัน
สิ่งนั้นมันคืออสูรวิญญาณเฝยเหลียน มันวิ่งเหมือนกับสายฟ้าเลยล่ะ หลังจากที่ปล่อยมันออกมาแล้วจะจับได้ยากอย่างมาก ทั้งหมดจะมีอยู่แค่ 12 ตัวในอาณาจักรสำหรับในการล่าสัตว์ปีนี้สำหรับใครที่สามารถจับเฝยเหลียงได้ คนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ แต่กฎคือห้ามทำร้ายมัน เริ่มต้นการล่าสัตว์อย่างเป็นทางการ จะมาไหม
ถ้าผมจับมันได้แล้วผมจะได้อยู่ในนักกาใช่ไหม
คิดว่ายังไงล่ะ ทั้งสองคนนั้น ก็ไหนนายบอกว่านายไม่ชอบฝ่าบาทยังไงล่ะ แต่เมื่อกี้ไม่เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่าพวกนายทั้งสองคนสนิทกันน่ะ
จะต้องให้ฉันพูดอีกสักกี่รอบ ก็ฉันบอกเธอไปแล้วไงว่ายังไงฉันน่ะก็จะไม่อยู่ในฮาเร็มของเธออย่างแน่นอน แต่ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับชุยเหมิง
นี่
เออนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ แต่ฉันขอแนะนำว่าเธออย่าได้เข้าไปยุ่งจะดีกว่า เพราะว่าฉันไม่อยากให้เธอเป็นอันตราย